สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องอวัยวะต่างๆของร่างกาย วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อ อวัยวะภายในค่ะ นอกจากอวัยวะภายนอกแล้ว ภายในร่างกายของคนเรายังมีอวัยวะอยู่หลายส่วน ได้แก่ สมอง ปอด หัวใจ กระเพาะอาหาร ลำไส้ ซึ่งแต่ละส่วนทำหน้าที่แตกต่างกันไป เช่น สมองอยู่ในกะโหลกศีรษะ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกาย ปอด มีสองข้าง ทำหน้าที่หายใจ หัวใจ อยู่กลางทรวงอก ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย กระเพาะอาหาร อยู่บริเวณด้านซ้ายของช่องท้องส่วนล่าง ทำหน้าที่ย่อยอาหาร ลำไส้ อยู่บริเวณด้านล่างของกระเพาะอาหารทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารที่ย่อยแล้ว และเป็นที่พักของกากอาหารค่ะ เด็กๆรู้จักอวัยวะภายในกันแล้วใช่ไหมคะ คนเรานะคะมีสมองหนึ่งก้อน สมองมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกาย โดยสมองมีกะโหลกศีรษะที่แข็งแรง ปกป้องอยู่ดังนั้น เราจึงควรป้องกันและดูแลไม่ให้กะโหลกศีรษะได้รับการกระแทกหรืออันตรายจากเหตุการณ์ต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ เรื่องอวัยวะภายในร่างกาย ให้นักเรียนนำคำไปเติมคำในช่องว่าง ให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ